สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า5นาทีกับ Crypto Teller ก็เป็นช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum BNB มาดูว่าวันนี้มีแนวโน้มเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็วันนี้นะผมมีเรื่องที่อยากบอกมากเลยนะครับ <laughs> ว่า เมื่อวานเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ ที่เสียงเนี่ยมันอาจจะ ไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจลบคลิปนั้นออกไปนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยผมบอกว่าจะอัพคลิปตอนเย็นเนาะปรากฏว่ากลับถึงบ้านเรียบร้อยปุ๊บผมสลบปั๊บเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะชดเชยวันนี้ให้นะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ได้มุมมองดีๆมานะครับว่า พอเราดูใน time frame day แล้วเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าตัว Bitcoin time frame day เกิดสัญญาณกลับตัวนะครับ เกิดสัญญาณกลับตัวอะไร เกิดสัญญาณกลับตัวก็คือเป็น bullish divergence ใน time frame day อันนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเห็นเนาะ ครับนั่นหมายความว่าขาลงเนี่ยมันอาจจะจบแล้วหรือเปล่านะครับ ซึ่งการเกิด bullish divergence ตรงนี้เป็นสัญญาณกลับตัวก็จริง แต่กลับตัวเนี่ยกลับได้ 2 อย่างนะครับ มันไม่ได้บอกว่าเอ้ยขาลงแบบนี้เจอ bullish divergence ปุ๊บเป็นขาขึ้นแน่ๆ ไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็น sideway ก็ได้ อาจจะเป็นขาขึ้นก็ได้ อันนี้ก็ต้องมารอดูหน้ากราฟเฉลยกันอีกทีนะครับ ถ้าเกิดเราดูใน time frame day เนี่ยจะเห็นว่ามีสัญญาณกลับตัวแล้วเนี่ยถามว่าเป็นแบบนี้เราจะหาจังหวะเข้าซื้อยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็ไปดูในตัวของ time frame 1ชั่วโมงกันเลย ครับดู day ย้อนกลับไปดู day สักครู่หนึ่งนะครับ ก็ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมก็อาจจะรอเบรกเส้นนี้นะครับ เนี่ย หมายแรกของผมเนี่ยอาจจะรอเบรกเส้น ที่เขากดราคาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยกด high กด high กด high ตรงเนี้ยเหมือนจะเบรกนะครับ เมื่อวานเนี่ยก็เป็นไส้เทียนหลุดออกมานะครับ เหมือนจะเบรกนะ แต่จริงๆ ถ้าเรามองกันจริงๆเนี่ยมันก็คือเบรกไปแล้วนั่นแหละครับ เบรกไปแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยพอเบรกปุ๊บมีแรงขายเทลงมาเพราะเหมือนที่เรารู้นะครับ และถ้าเรารู้ว่าตรงไหนคือแนวต้าน เราก็จะขายถ้าเกิดตรงไหนเป็นแนวรับ เราก็จะซื้อใช่ไหมครับ ทุกคนในโลกรู้หมดครับว่าตรงเนี้ยคือแนวต้านดังนั้นเนี่ยก็ คนเขารอขายกันตรงนี้กันเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วถ้าใครยังไม่มีของปัจจุบันล่ะทำยังไงได้บ้างนะครับทำยังไงได้บ้าง ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าผมลืมเปิด MACD นะครับปึ๊บ MACD มา ผมมองว่าตอนเนี้ยนะครับไอ้เส้นนี้มันเกิดการอะไรครับมีการเบรก ย่อแล้วใช่ไหมครับ อาจจะต้องรอแท่งเด้งเนี่ยนะครับ เด้งก็คือเป็นแท่งสีเขียวเนื้อเยอะปิดสักหนึ่งแท่งนะครับ แล้ว Sto RSI หักหัวขึ้น แบบนี้อาจจะหาจังหวะเข้าซื้อได้นะ4ชั่วโมงมันดูยากอยู่ที่1ชั่วโมงละกัน เห็นไหมว่า1ชั่วโมงเนี่ยเขาเบรกเส้น trend line ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมที่มันกดราคาอยู่ แต่ทีเนี้ยเรารอสัญญาณอยู่นะครับว่าณปัจจุบันตรงเนี้ยมันมีเบรกนะครับ มีการย่อแล้วตรงเนี้ยย่อแล้วหลุดลงมาข้างล่างเลยไหมหรือย่อเพื่อที่จะไปต่อ ถ้าย่อ ที่จะไปต่อเนี่ยมันจะทำให้เส้นแนวต้านตรงนี้กลายเป็นเส้นแนวรับนะครับก็รอมีแท่งเขียวเด้งขึ้นมาเนี่ยหรือ Sto เนี่ยเข้าสู่โซน 80-20 ตรงนี้นะครับหัวขึ้นแล้ว MACD เนี่ยหักหัวขึ้นนะครับแท่งตรงนี้เป็นแท่งสีแดงอ่อนหรือแท่งสีเขียวเข้มผมก็จะอาจจะพิจารณาแหย่ไปก่อนหนึ่งไม้นะครับ ครับคือส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าอะไรนะครับก็อาจจะแหย่ไปก่อน1ไม้เป็นแบบสัก 10% นะครับการตกรถครับแต่ว่าการที่เข้าแบบเนี้ยก็เน้นย้ำเสมอนะครับว่ามันอาจจะย่อลงมาได้นะครับอาจจะย่อลงมาได้เนาะก็ต้องเผื่อแผนไว้2ทางด้วยนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin เองและอีกหนึ่งมุมมองของผมล่ะนะครับนอกจากเฮ้ยถ้าเราจะเข้าตรงเนี้ยนะเราจะเข้าตรงนี้เนี่ย รอมันเด้งนะครับแล้วมีวิธีการเข้าอื่นได้ไหมนะครับก็มีอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่ผมเห็นว่าตรงนี้มันน่าสนใจดีนะครับผมก็ใช้วิธีการวัดการเด้งตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับ ถึง ไฮตรงนี้ วัดว่าตัวถึงของ Bitcoin เนี่ยจากที่เขาสามารถกลับตัวชุดนี้ขึ้นมาได้เนี่ย ต้องดูใน4ชั่วโมง ชุดนี้เนี่ยที่เขากลับตัวขึ้นมานะครับ ชุดนี้นะครับเขากลับตัวขึ้นมาได้ในถึงเป้าแล้วหรือยังนะครับก็เป้าของเขาเนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับเส้นแนวต้านที่ราคาเนี่ยมันสามารถเบรกขึ้นไปได้ก็คือประมาณ 36,000 นั่นเองนะครับดังนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดตัวของเขาจะไปต่อนะครับใน time frame 1 ชั่วโมงนะถ้าเกิดลงมาแค่นิดเดียวแล้วไปต่อเลยเนี่ยก็อาจจะรอมันเด้งตรงนี้เลยก็ได้นะครับแต่ ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่ารอ confirm ที่4ชั่วโมงดีกว่า นะครับรอ confirm ที่4ชั่วโมงดีกว่าแล้วถ้ามันย่อล่ะ นะครับถ้ามันย่อล่ะผมคิดว่ามันจะย่อมาถึงตรงไหนแล้วก็ใช้ตัวของ Fibonacci ตรงนี้ในการวัดนะครับปึ๊บ เห็นไหมว่าเส้น 38% เนี่ยมันก็จะ ประมาณ 35,000 34,000 บริเวณนี้นะครับที่ผมคิดว่า มันย่อลงมาเนาะ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นเส้นแนวต้านแบบนี้ผมว่ารอเขามีแท่งสีเขียวเนี่ยอาจจะเป็น time frame 4ชั่วโมงก็ได้นะครับถ้าใครชัวร์หน่อยเป็นแท่งสีเขียวเนื้อเยอะๆปิดออกมา แล้วสามารถยืนอยู่เหนือเส้นแนวต้านตรงนี้ได้เนี่ยผมมองว่าจังหวะเนี้ยน่าสนใจนะครับน่าสนใจเนาะ สำหรับตัวของ Bitcoin แต่ว่า Time Frame Day ตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นมาถึง บริเวณเส้นกลาง Bollinger Band แล้วนะครับก็ต้องรอดูว่าไอ้วันเนี้ยที่มันย่อเนี่ยมันย่อแบบไหนนะครับแล้วถ้าเกิดมันย่อ ถ้ามันไม่เบรกเส้นแนวรับลงมาเนี่ยผมว่าอาจจะมีการไปต่อหรือมองว่าเอ้ย Bitcoin เนี่ยเริ่มปรับตัวเป็นขาขึ้นแล้วหรือเปล่านะครับเพราะตัวของ MACD เป็นยังไงครับ MACD เนี่ยมันก็เข้าใกล้กับเส้น zero line ขึ้นมาทุกทีแล้วนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ก็จริงๆอ่ะในความตั้งใจของผมนะ ผมมองว่าเอ้ยรอ MACD เนี่ยตัดเส้น zero line ขึ้นมาก่อน จากไม้นั้นเนี่ยก็จะเป็นไม้ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่พอมาเห็นสัญญาณแบบนี้แล้วเนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนแผนนิดนึงว่าถ้าเป็นการเบรกย่อเด้งเปลี่ยนแนวต้านเป็นแนวรับเนี่ยอาจจะเข้าสักหนึ่งไม้เป็นไม้เล็กๆนะครับ การตกรถไว้แต่ถ้าผิดทางก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ตัวของ BTC เนาะ ตัวต่อมานะครับเป็นตัวของ Ethereum นะครับก็ <laughs> Ethereum เนี่ยพูดกันตรงๆนะครับว่า ผมเนี่ยเป็นคนบอกเองนะตรงนี้นะครับ support zone support zone นะครับน่าสนใจนะผมก็ไม่ได้เข้านะครับ ไม่ใช่ว่าผม ยังไงนะจริงๆนะผมแบ่งเงินไว้เข้า Bitcoin กับ BNB นะก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> บอกทุกคนว่าเข้าตรงนี้นะครับ แต่ลืมเข้านะ นะครับ ก็ Ethereum เองเนี่ยจังหวะที่เขาเบรกตรงเนี้ยที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับ ว่าเฮ้ยเบรกเส้นนี้แล้วเนี่ยมันน่าจะมีการกลับมา retest นะ ปรากฏว่าเอาไม่ย่อมาเลยนะครับ ไม่ย่อมาเลยก็ตอนนี้ขึ้นไปถึงเส้น 50% แล้วสำหรับใครที่ เข้าซื้อตั้งแต่เส้น 61% หรือ ซื้อในโซน support zone ตรงนี้ที่ผมตีไว้กล่องแดงๆตรงนี้นะครับ ก็ มองได้2มุมมองนะครับว่าอาจจะแบ่งขายทำกำไรแล้วหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าคิดว่า Ethereum เนี่ยอาจจะย่ออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะยังไม่ไปต่อเพราะอะไรผมถึงมองอย่างนั้นเห็นไหมครับว่า Ethereum เองเนี่ยเส้น MACD เนี่ยมันอยู่ห่างไกลจากเส้น Zero Line เยอะพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นมันอาจจะ ที่มันเด้งขึ้นแบบนี้มันอาจจะยังไม่ได้ เป็นการขึ้นที่ยังไม่แข็งแรงนะครับ เพราะตัวของ MACD ยังไม่ confirm ด้วยนะครับ อาจจะแบ่งขายเก็บกำไรไว้ที่เส้น 50% นะออกสักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะก็แบ่งไม้ขายเขาเรียกว่าแบ่งไม้ออกนะครับ ถ้าใครยังไม่โดน stop loss นี้ก็อาจจะยังไม่ออกก็ได้ครับตัวของ Ethereum ผมมองว่า มันอาจจะถ้าในภาพ day นะ มันอาจจะ sideway เก็บพลังอยู่โซนเนี้ย นะครับ อยู่โซนนี้ไปก่อนนะ จนกว่าจะรอ MACD เนี่ย confirm ขึ้นมาแล้วค่อยเบรกขึ้นไป แล้วก็เริ่มปรับตัวเป็น ทรงขาขึ้นหรือ up trend นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงมองแบบนี้ล่ะนะครับ อย่างแรกคือเห็นภาพรวมทั้ง Bollinger Band Sto และ MACD เนี่ยจะบ่งบอกว่าเป็นการกลับตัวที่ไม่แข็งแรงนะครับ เพราะว่ามันใช้แรงสะสมมากๆนะครับ ในการที่สามารถทำลายแนวต้านขึ้นมาได้นะครับ เมื่อทำลายแนวต้านได้เรียบร้อยเนี่ย สิ่งที่เขาทำต่อไปก็คือเขาจะต้องพักออกข้างสะสมพลังเพื่อที่จะ เริ่มต้นเดินทางใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ Sto ของ Ethereum เนี่ยอยู่สูงมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสย่อได้ทุกเมื่อเลย เพราะว่าเราจะต้องย่อเพื่อรอ MACD ขึ้นมาก่อนนะครับส่วนใหญ่คือสำหรับใครที่เก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะมาปล่อยแถวแถวเส้น 50% ตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะเนี่ยก็ได้กันไม่เท่าไหร่ประมาณอ่ะสมมติเอาขอบบนเลยนะครับ ขอบบนเนี่ยก็ได้กัน 15-16% กันแล้วนะครับ ก็อาจจะพิจารณาแบ่งออกสักไม้ 2 ไม้นะครับเป็นไม้เล็กๆ เพื่อป้องกันว่าเฮ้ยมันเผื่อมันจะลงต่อไหมนะครับเส้นสีขาวอาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับตัว Ethereum นะครับแล้วภาพวันนี้ Ethereum ผมมองยังไงบ้าง สังเกตเห็นว่า Ethereum เองเนี่ยมันขึ้นไปชนเส้น 50% หรือเส้นแนวต้านนะครับ แล้ว ผมมองว่าจุดสำคัญเลยนะครับ คือเส้นกลาง Bollinger Band สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเขาน่าจะย่อมาบริเวณนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับ Fibo ตรงไหนไหมเอ่ย ตีคร่าวๆอ่ะก็จะประมาณเนี่ยประมาณ 2,050 หรือเส้น 38%ตรงนี้นะครับ คือเส้นกลาง Bollinger Band Time Frame 4ชั่วโมงพอดี ซึ่งผมมีมุมมองว่าเขาเนี่ยขึ้นไปชนแนวต้านปุ๊บ อาจจะเป็นการขึ้นฮะย่อลงมาที่แนว 38%หรือแนวเส้นกลาง Fibo เส้นกลาง Bollinger Band แล้วค่อยมีการเด้งขึ้นไป test แนวต้านอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัวของ Ethereum เพราะ ทำไมผมถึงมองเส้น 38%ล่ะ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยไม่ใช่ทุกครั้งนะครับ ส่วนใหญ่นะ ถ้ากราฟลงมาย่อที่เส้น 38%เนี่ย เขามักจะมีการกลับตัว ขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเกิดลงมาปุ๊บแล้วไม่หลุดเนาะสำหรับตัวของ Ethereum เอง เนี่ยผมก็มองว่าย่อสักทีนะครับ จะได้รับผมขึ้นรถไปด้วยนะ <laughs> นะครับ ก็ยังไม่มีของนะครับ Ethereum มีแต่ BNB นะ อ่ะแล้ว Ethereum ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ตัวของ BNB ล่ะเป็นยังไงบ้าง BNB ปึ๊บ จะสังเกตว่า หลายๆตัวเนี่ยวันนี้ทั้ง Bitcoin Ethereum BNB เนี่ยเขาไปถึงเส้นแนวต้านกันแล้วนะครับ ไปถึงเส้นแนวต้านกันเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยก็อีกไม่นานก็จะเห็นผลแล้วนะว่าไอ้เส้นที่มันกดราคาเนี่ยให้มันเป็นขาลงเนี่ยมันจะสิ้นสุดหรือยังนะครับ เพราะไอ้ตัว Bitcoin เองเนี่ยมันมี bullish divergence ที่รอการระเบิดตัวอยู่นะนั่นเองเนาะ สำหรับตัวของ BNB Time Frame Day ยังไม่สามารถเบรกเส้นสีเหลืองตรงนี้ไปได้นะครับ ก็คือไม่สามารถเบรกแนวต้านสำคัญที่กดราคามาตั้งแต่ในอดีตไปได้นะครับใน Time Frame Day เนาะ พอเราดูใน 4 ชั่วโมงเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าเอ้ยเขาเริ่มที่จะย่อลงมาแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูว่า 4 ชั่วโมง เส้นกลาง Bollinger Band เนี่ยรับอยู่ไหมนะถ้าเกิดเส้นกลางรับอยู่เนี่ยอาจจะเห็นการเบรกเส้นตรงนี้ขึ้นไปได้ เร็วๆนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเส้นกลางรับไม่อยู่ล่ะ ผมมองที่ไหนต่อก็ผมมองที่เส้น 61% นะครับ หรือประมาณราคา 270 เหรียญตรงนี้ ที่มองเป็นแนวรับถัดไปสำหรับตัวของ BNB ตอนนี้ก็ต้องรอเขาย่อให้สุดก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่มีของวันนี้เนี่ย หลายๆตัวจะสังเกตเห็นว่า เขาไปชนแนวต้านกันนะครับ แล้วก็ลงมา test ที่เส้น 4 ชั่วโมงนะว่าที่เขากลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ย เขาจะไปต่อได้ไหมนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยผมมองว่าช่วงนี้นะครับ ถ้าใครเอาชัวร์เนี่ยรอเขาเบรกย่อเด้งที่แนวต้านสำคัญ เช่นตัวของ Bitcoin หรือ BNB เนี่ยก็มีเส้นแนวโน้มตรงนี้ที่เป็นแนวต้านสำคัญเนี่ยรอเบรกไปก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้าใครบอกอุ้ย ไม่อยากรอถึงแนวต้านตรงนั้นเลยล่ะทำยังไงได้บ้าง ก็รอตรงนี้นะครับ ย่อลงมาปุ๊บนะครับ มีการเด้งไปไหมนะครับ ถ้ามีการเด้งเนี่ยแล้ว ตัวของ MACD นะครับ ตัวของ Sto แล้ว Bollinger Band เนี่ยเข้าเกณฑ์ที่ผมบอกไปสำหรับตัว Bitcoin เองเนี่ย นะครับ ก็สามารถ เข้าออเดอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเข้าออเดอร์จังหวะนี้เนี่ยผมมองว่ามันมีความเสี่ยงเยอะหน่อยนะครับ ที่จะเขาไม่สามารถผ่านตรงนี้แล้วย่อลงมาเลยก็ได้นะครับ ดังนั้น 2 วิธีเนี้ย อาจจะลองดูว่าเราอยากได้ความ ชัวร์ไหมนะ ถ้าอยากได้ความชัวร์เนี่ยผมมองว่า ตัวที่เขาเบรกเส้นแนวต้านตรงนี้ไปได้เนี่ยน่าจะชัวร์กว่านะครับ หรือถ้าเบรกไม่ได้ล่ะก็รอกันที่แนวรับที่เส้น 61% หรือแนวรับระดับถัดไปสำหรับตัว Bitcoin Ethereum BNB ต่อไปนั่นเองนะครับ สรุปวันนี้ผมมองว่าหลาย ๆ ตัวเมื่อวานขึ้นไปชนแนวต้านกันขึ้นไปชนแนวต้านกัน แล้วก็เริ่มมีการย่อลงมานะครับ และที่น่าสนใจคือ Time Frame Day ของ Bitcoin เนี่ยเกิด Bullish Divergence นั่นหมายความว่าขาลงเนี่ยจบลงแล้วหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเบรกเส้นราคาที่เบรก ถ้าราคาของ เหรียญใหญ่ๆพวกนี้เนี่ย สามารถเบรกเส้นแนวต้านที่กดราคามาแสนนานเนี่ย นะขึ้นไปได้อย่างสวยงามผมว่าอาจจะเริ่มกลับมาเป็นทรงขาขึ้นอีกครั้งแล้วก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงวิ ไลฟ์สดนะครับ ที่หน้าเพจ Facebook ของผมเลยนะครับ 2 ทุ่มไม่ค่อยตรงก็เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ